แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มสายบัวค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวแม่เก๋แล้วนะคะ วันนี้ วันนี้ครัวแม่เก๋จะทำเมนูแกงส้มสายบัวค่ะ สิ่งที่เตรียมไว้ก็มีสายบัว แล้วก็ปลานิล กระชาย หอมแดง กระเทียม กะปิ มะขามเปียก พริกแห้ง แล้วก็นำสายบัวมาหั่นพอคำนะคะ แล้วก็นำสายบัวมาแช่น้ำไว้ค่ะ แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เรามาโขลกพริกกันนะคะ ใส่พริกลงไปค่ะ โขลกให้ละเอียดนะคะ แม่เก๋โขลกเองนะคะ วันนี้พริกแกงโขลกเองค่ะ เราโขลกพริกใกล้ละเอียดแล้วก็ใส่กระชายลงไปนะคะ แล้วก็หอมแดงกับกระเทียมค่ะ โขลกให้ละเอียดนะคะ พอพริกละเอียดแล้วก็ใส่กะปิลงไปนะคะ กะปิช้อนนึงค่ะ ช้อนเล็กๆนะคะ เราก็ได้พริกแกงส้มแล้วนะคะ ส่วนปลาเราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ แม่เก๋ไม่ได้ต้มปลาโขลกไปกับพริกแกงนะคะ แม่เก๋จะหั่นไปเลยค่ะ หั่นก็แกงไปกับสายบัวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่พริกแกงนะคะ พริกแกงส้มที่เราโขลกไว้ค่ะ แล้วก็ใส่สายบัวนะคะ แล้วก็ใส่ผงชูรสช้อนชานะคะ ช้อนชา น้ำปลาสองช้อนนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ พอน้ำเดือดได้ที่เราก็ใส่ปลาลงไปค่ะ ยังไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวมันจะเหม็นคาวค่ะ เดี๋ยวเราจะแกงให้ปลาสุกก่อนค่ะ เมื่อปลาสุกแล้วก็ชิมดูนะคะ ที่เราปรุงไว้ได้รสหรือยัง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มสายบัวค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เราก็ได้แกงส้มสายบัวที่หอมและน่าทานมากๆค่ะ ถ้าชมคลิปวิดีโอนี้แล้วถ้าชอบก็ฝากกดปุ่มติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ